เสิร์ฟมาโดยอัศดินวงโยธาลูกนี้ยังเปิดมาได้โดยบอลมะขาม
ทั้งหมดที่แข่งกันมีทั้งหมดแปดทีมนะคะ
มะขามยกมาลูกนี้โอ
ฐานพานได้แต้ม
้
พี่แมนเสิร์ฟ
ดี อนุบาลสีได้แต้ม
ลูกนี้ดีค่ะนี่บอกเชียร์บ้านบะขามครับนะคะ พี่แมนเกี่ยวได้ค่ะลูกนี้
ดีฐานพานได้แต้ม
ติดบล็อก
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ฐานพาน
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ดีอนุบาลสีจังหวัด
เสิร์ฟมาลูกนี้เปิดมา ยกขึ้นมาลูกนี้หน้าเนตหรือเปล่าลูกนี้ล้นมา ยกขึ้นมาหน้าเนตเตะมาลูกนี้ยังบล็อกได้อยู่ ยกขึ้นมาลูกนี้ปาดมาโอ้โหยังเกี่ยวได้ลูกนี้เตะขึ้นมาลูกนี้โอ้
อนุบาลสี
ศูนย์ศูนย์เรามาดูกันในเซตที่หนึ่ง ลูกนี้ เสิร์ฟมาด้วยอัศดินยังเปิดได้โดยโดโดยกขึ้นมาเตะมาลูกนี้โอ้โห
ดี ฐานพานได้แต้ม
โอ้โหกรรมการ โอ้สูสีสูสี เสิร์ฟมาลูกนี้เปิดมา ยกขึ้นมาลูกนี้หน้าเนตหรือเปล่าลูกนี้ล้นมา ยกขึ้นมาหน้าเนตเตะมาลูกนี้ยังบล็อกได้อยู่ ยกขึ้นมาลูกนี้ปาดมาโอ้โหยังเกี่ยวได้ลูกนี้เตะขึ้นมาลูกนี้โอ้
อนุบาลสีจังหวัดได้แต้ม
ยังไม่ตายฉันตายไม่ได้ ที่เชียงใหม่
บอกเชียร์โดโดดีดีค่ะ
ลูกนี้เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ฐานพานได้แต้ม
ก็กะจะทานประเภท
หนึ่ง
double ส่วนแชมป์ก็นั่งอยู่ข้างๆในทีมเดียวกันนั่นแหละแชมป์ ยกขึ้นมาลูกนี้อัศดินยกขึ้นมายกขึ้นมาเตะลูกนี้โอ้โห
อนุบาลสีได้แต้ม
สุวิชาลูกนี้ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ดีอนุบาลสีจังหวัดได้แต้ม
สุดยอดเลยนะอัศดินเสิร์ฟลูกนี้ดูภาพดีบ้านมะขามเสิร์ฟลูกนี้ เสิร์ฟมาเปิดยังเปิดได้อยู่ ตามยกขึ้นมาโอ้โหขบนิดนึงลูกนี้โอ้โห
อนุบาลสีได้แต้ม
มานะคู่แฝดโอเอ โอ้โหยังเปิดได้อยู่ลูกนี้จะเล่นเองหรือเปล่ากลางขอดเตะมาลูกนี้โอ้โหยังเกี่ยวได้ ยกขึ้นมาลูกนี้กลางขอดเหมือนกันเตะมาลูกนี้โอ้โห
ออก อนุบาลสีได้แต้ม
โอ้โห สาม เสิร์ฟมาลูกนี้มาง่ายๆยังเปิดได้ ยกซ้ายขึ้นมาเตะขึ้นมาลูกนี้ยังบล็อกได้อยู่ยกขึ้นมาลูกนี้เตะมายังเกี่ยวได้อีกเตะหรือเปล่าลูกนี้โอ้โห
อนุบาลได้แต้ม
ไม่ตายง่ายนะครับสำหรับทหารพรานศรีเชียงใหม่ไม่ใช่ว่าพอหนูว่าท่าน โอ้มองให้ก็ไม่ได้กองเชียร์คนหลายอ่ะอ้าวลูกนี้โอ้โห
ฐานพานได้แต้ม
โอ้โหตัดยอดหน้าเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เป็นเซตแรก
เสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดมาได้โอ้โหเปิดสวยยกมาลูกนี้หน้าเนี้ยเตะขึ้นมาโอ้โห
อนุบาลสีได้แต้ม
ถ้าขึ้นมาหน้าเนี้ยนี่หายร้อยคูณร้อย โอ้โหเสิร์ฟมาลูกนี้เร็วเหลือเกินนะ
ดี ฐานพานได้แต้ม
หัวสุด ลูกนี้เสิร์ฟมาลูกนี้เกี่ยวเบาๆยกขึ้นมา ลูกนี้เตะขึ้นมาลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ยังเกี่ยวมาได้ลูกนี้สุวิชาเกี่ยวมาโอ้โ
อนุบ สีได้แต้ม
อะไรจะขนาดนั้นพ่อแม่พี่น้องแต่หรือซีแมน เสิร์ฟมาลูกนี้คล้องมาเบาๆจับมาได้โดยโดโดยกมาให้อนุรุณเตะมาลูกนี้โอ้โหเตะไม่ข้าม
อนุบาลสีได้แต้ม
โอ้โหปกติลูกนี้ เตะได้ระดับผู้บริหารอาจารย์กวี อ่าเสิร์ฟมามาดูโอ้โหเปิดลูกนี้โอ้โหอัศดิน
อนุบาลศรีเชียงใหม่ได้แต้ม
เสิร์ฟดีเหลือเกินตอม ทหารพัน ยกตัดยอดลูกนี้ขึ้นมาอัศดินยังแปรได้ยกขึ้นมาลูกนี้ล้นหรือเปล่าเตะขึ้นมายังติดบล็อก
อนุบาลสีได้แต้ม
โอ้โหเห็นตัวเล็กๆกับบล็อก
เจ็ด
สิบเจ็ดต่อเจ็ด เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหสงสัยแรงเกินไป
ทหารพรานได้แต้ม
น้องเบียร์แอดมินเบียร์นะฮะ สมชื่อเบียร์เอายกยกมาลูกนี้ ขึ้นมาหน้านี้เตะขึ้นมาลูกนี้โอ้โห
ออก
ออกนะ
ทหารพรานได้แต้ม
มันไปติดปลายรองเท้าพันคนสองพันคน
เก้า
สองพันกว่าคนไม่ธรรมดาเหมือนกันแฟนเฮตะก้อทางฝั่งแอดมินเบียร์ก็ประมาณสองร้อยประจำจังหวัดหนองคาย ยกขึ้นมาลูกนี้เตะมาลูกนี้หยอดเบาๆโอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
ทหารพรานตัวเตะอนุท่านนายกนะท่านรองนายกและท่านผู้บริหารทุกท่าน เอายกขึ้นมาลูกนี้เป็นยังไงเอ่ยเกี่ยวมาง่ายๆลูกนี้เตะยังได้อยู่ลูกนี้มาเตะสันแบ็กลูกนี้โอ้โห
ดีทหารพรานได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ สิบเจ็ดสิบเอ็ด
ที่สิบเจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ
เสิร์ฟมาโยนมาลูกนี้ ยกขึ้นมาลูกนี้ช็อตมาโอ้โหเตะลูกนี้
ทหารพรานได้แต้ม
โอ้โหดึงมา กันเป็นสิ่งสำคัญ
มาติดตามรายการนักกีฬาแบ่งกัน
เสิร์ฟมาโดยศิริศักดิ์ อนุลุนลูกนี้
ดีทหารพรานได้แต้ม
โอ้โห
อาจจะขึ้นอยู่ที่นักกีฬา
เมื่อบ้านไปอีโตน
ทหารพรานได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ออก
ออกนิดเดียว
อนุบาลสีได้แต้ม
โอ้โหสิบแปดสิบสี่
แปดต่อ
ลูกนี้สุวิชาเสิร์ฟไปตัดมาหน้านี้ ยกขึ้นมาโดยดีนี่เตะมาโดยบอลมะขามลูกนี้โอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
เกี่ยวหนีบล็อกอ้อมหลังไปเลย
มีแต้มอยู่ที่สิบห้าต่อสิบ
เสิร์ฟมาลูกนี้ตัดมาง่ายๆลูกนี้เปิดมาให้กับ บล็อกนี่โอ้โห
ดีทหารพรานได้แต้ม
มาแล้วทหารมาดูกัน
สิบหกค่ะ
เสิร์ฟมาโดยอัศดินลูกนี้โอ้โห
ออกทหารพรานได้แต้ม
ยังไปดีดี
สิบแปดนะคะ
บ้านมะขาม ลูกนี้วัดมายังเปิดได้โดยสุวิชายกขึ้นมาลูกนี้มีลูกนี้โอ้โห
อนุบาลสีได้แต้ม
เตะไม่แรงนะแค่เฉือนเฉือนให้ทับเก้าสิบเจ็ด
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเก้าต่อสิบเจ็ดค่ะ
เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเกี่ยวมาได้ ยกขึ้นมา บอลหยอดลูกนี้โอ้โหหยอดดีมาก
ทหารพรานได้แต้ม
หยอดติดตัวเลยนะไม่มี สิบแปดสิบเก้า
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบแปดต่อสิบเก้าค่ะ
เสิร์ฟมาโดย บอลมะขามยังเกี่ยวได้โดยอัศดินอัศดินยกมาลูกนี้เตะมาโอ้โหท่วม
อนุบาลสีได้แต้ม
โอ้โห
สิบต่อสิบแปดค่ะ
ฝั่งทหารพรานตามจี้มาติดๆลูกนี้โยนมาโอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
พลาดเกือบ เปิดมาลูกนี้ยังเปิดได้ ยกขึ้นมาผมนิดนึงเตะมาลูกนี้โอ้โห
อนุบาลสีได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเก้าเกมเส้นหลังครับ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
เปลี่ยนแดน
อยู่กันมาลูกนี้ยังเปิดมาได้โดยดีดียกมาให้กับบอลเตะมาลูกนี้โอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
การนำอยู่
นะคะ
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
เสิร์ฟดีค่ะ เป็นแต้มให้กับทางทหารพรานค่ะ
มันสุดจริงๆอะ
เก้า
หกต่อเก้ามาดูกัน
อ๋อพี่แมนกับพี่โบชนะไปนะคะ
เสิร์ฟมาลูกนี้เก้า
อนุบาลสีได้แต้ม
มันเข้าจุดเกรงใจ ทหารพราน
ทางน้องดีดี้เสิร์ฟนะคะ
ดีดีเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ ยกขึ้นมาหนีบล็อกหรือเปล่าเตะมาลูกนี้โอ้โห
อนุบาลสีได้แต้ม
กลับมาเป็นแต้มของทางอนุบาลสี่อีกแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น
เคลียร์เบาๆนะไม่ต้อง เสิร์ฟมาลูกนี้ตัดมาง่ายๆเปิดมา ยกขึ้นมาโดยอนุรุณอนุรุณเตะมาเออบอลศิริศักดิ์โอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
ลูกนี้
แปดค่ะ เป็นทางพี่บอลเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ
เอาไม่เป็นไรเรารักกันนะฮะเรารักกัน
อนุบาลสีได้แต้ม
เออ เอาต่อสิบ
แต้มเก้าต่อสิบค่ะ
สุวิชาเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าว
อนุบาลสีได้แต้ม
หลุดหรือเปล่าลูกนี้
ครับทหารพรานของเรานอก
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเท่าค่ะ
เสิร์ฟลูกนี้
เป็นน้องดีดี้เสิร์ฟ
ดีดีมาขามเสิร์ฟไปลูกนี้ตัดมาง่ายอ้าว
ทหารพรานได้แต้ม
อัศดินมีแตกเหมือนกันลูกนี้
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ด
เสิร์ฟมาตัดมาลูกนี้อ้าวยังเกี่ยวได้ ยกขึ้นมาให้ศิริศักดิ์อนุรุณ
ทหารพรานได้แต้ม
แตะเกี่ยวเบาๆสิบ
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อสิบค่ะ
ทำไปแล้วสำหรับทหารผ่านเสิร์ฟมาลูกนี้
มาเป็นทางฝั่งพี่บอลเสิร์ฟ
ทหารพรานได้แต้ม
มีคนที่เข้าไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะคะตอนนี้หนึ่งทีมก็คือ
เข้าไปดูได้เลย ว่าฝีมือน้องๆพี่ๆเขาเป็นยังไง เสิร์ฟมาลูกนี้
แม่หมีลูกหมีค่ะหรือว่าพี่บีทพี่ฟอร์มพี่โบจากทบค่ะ
รับได้อยู่ ชกมาลูกนี้โอ้โห
เข้าไปรอชิงที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
มี challenge หรือเปล่าลูกนี้
สำหรับแชมป์ค่ะ เงินรางวัลอยู่ที่สามหมื่นบาทค่ะ
กรรมการ ผู้ช่วยกรรมการเป็นผู้ตัดสินนะ
ที่สองสองหมื่นบาทนะคะส่วนที่สามก็จะเป็นการครองร่วมกันค่ะได้ทีมละ
อยู่ที่ดุลยพินิจของกรรมการแล้วตอนนี้ เออ
ห้าพัน บาทนะ
อนุบาลสีได้แต้ม
กลับมาเป็นแต้มให้ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ สิบสี่ต่อสิบห้า ค่ะ
ทหารพรานได้แต้ม
น้องดีดี้บ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ
ทหารพรานได้แต้ม
ค่ะ
ออกทหารพรานได้แต้ม
เอ่อ วันนี้มาแค่พี่บอล สิบแปดต่อสิบสี่ ค่ะ
อนุบาลสีได้แต้ม
ฟุกบะขามไม่ได้มานะคะ
แปด
แต้มอยู่ที่สิบห้าต่อสิบแปดค่ะ
ออกทหารพรานได้แต้ม
ค่ะ โอ้คนนี้บอกเชียร์บ้านบะขามครับ พี่แมนเกี่ยวได้ค่ะลูกนี้
ดีทหารพรานได้แต้ม
ติดบล็อกของ พี่บอลค่ะ เป็นแต้มให้กับทางสิบห้าต่อยี่สิบค่ะ เป็นพี่แมนอัศดินเสิร์ฟมา ล้นค่ะลูกนี้
ดีทหารพรานได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบห้าเกม
ได้แล้วค่ะเซตที่สองทางทหารพรานนะคะคว้าไป
เป็นแดน
โอ้โหพี่โบค่ะ พี่แมนเสิร์ฟ
ดี อนุบาลสีได้แต้ม
ลูกนี้ดีค่ะเป็นแต้มให้กับทางอนุบาลศรีเชียงใหม่ ค่ะ น้องดีดี้เป็นฝ่ายเสิร์ฟมาค่ะ
ทหารพรานได้แต้ม
ค่ะ คะแนนอยู่ที่หนึ่งเท่า
ทหารพรานได้แต้ม
ในลูกนี้ค่ะ ชงเองเล่นเองต่อหนึ่งค่ะ เป็นพี่บอลน้อยเสิร์ฟ
อนุบาลสีได้แต้ม
น่าเสียดายค่ะ ลูกนี้หลุดออกไปทางด้านข้างค่ะ เลยเป็นแต้มให้กับทางของอนุบาลศรีเชียงใหม่ไปนะคะ
โอ้ยไปตอนกำลังลุ้นเซตสาม
พี่แมนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
แฟนจ้าแฟนจ๋าฐานไม่หมด เตะมาลูกนี้โอ้
ทหารพรานได้แต้ม
ย
ทหารพรานได้แต้มไปค่ะในเซต
นี่คือรอบรองชนะเลิศนะฮะ อนุบาลก็อยากได้แชมป์ไปประดับถ้วยเหมือนกันโอ้โหลูกนี้
ออก อนุบาลสีได้แต้ม
ออกนะฮะ
เป็นแต้ม
ตอนนี้ก็สโมสรสังกัดสโมสรทหารบก
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สามเท่านะคะ
เสิร์ฟมาลูกนี้ตัดมา ยังได้อยู่ลูกนี้มายังไงปาดมาลูกนี้โอ้โห
ออก
เรียบร้อยค่ะบล็อกแล้ว
ทหารพรานได้แต้ม
โอ้โหดูบอลแต้มขี่กันแต้มต่อแต้ม
ออกไปนะคะ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟมานะคะ
เสิร์ฟมาตัดมาลูกนี้เปิดมาได้ง่ายๆยกขึ้นมาหน้านี้เตะมาลูกนี้โอ้โหลูกนี้
อนุบาลสีได้แต้ม
อนุบาลศรีเชียงใหม่ได้แต้มไปค่ะ ตอนนี้เสมออยู่ที่สี่เท่านะคะ
สุวิชาก็ไม่ยอมเหมือนกัน เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ไม่ข้ามนะคะ
ทหารพรานได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
อนุบาลสีได้แต้ม
เป็นแต้มให้กับทางอนุบาลศรีเชียงใหม่ค่ะ ก็แต้มห้าเท่าค่ะ
ตั้งเหรียญนะรอบชนะเลิศ
โอ้โห สูสีมากนะในเซตนี้
เสิร์ฟมาลูกนี้
เสิร์ฟไปน้องดี้เปิดได้ค่ะ
ยังเกี่ยวมาได้ยกขึ้นมาลูกนี้มีบล็อกซ้ายหรือเปล่าลูกนี้ยังเกี่ยวมาได้อีกอยู่
ทหารพรานได้แต้ม
โอ้โห มันฉลับลูกออกไป
ทหารพรานได้แต้มไปค่ะที่หกต่อห้านะคะ
ดูด้วย เสิร์ฟมาง่ายๆลูกนี้แปรล่าง โยนขึ้นมา ยกขึ้นมาลูกนี้เตะเข้ามาลูกนี้โอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
เป็นแต้มของทางทหารพรานค่ะ
ดูติดหลังนะ
อ่า
งงเลยนะอัศดินยืนงงหน้านี้
มีแต้มอยู่ที่หกต่อแปดค่ะเป็นทางพี่โบสุวิชาเสิร์ฟมา
เสิร์ฟมาลูกนี้ตัดมา
โอ้น้องดีเปิดได้ค่ะ
เกี่ยวซ้ายมาได้ยกซ้ายอีกต่างหากลูกนี้เตะมาลูกนี้โอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
เป็นแต้มของทางทหารพรานค่ะ
มันติดตามตัวลง
เก้านะคะ
เจ็ดต่อเก้าโอ้ยออกเมื่อวานนี้เจ็ดเก้า
พี่บอลฝั่งไหนฝั่งกล้องนะคะ
โอ้โห
ทางด้านเบอร์หนึ่งที่กำลังขึ้นทำค่ะ
ยกขึ้นมาลูกนี้เตะมาหรือเปล่าลูกนี้โอ้โห
ดีทหารพรานได้แต้ม
ทหารพรานขยับขึ้นไปเป็นที่สิบ
สุดยอดจริงๆเตะได้ทุกท่าเตะได้ทุก
คะแนนแล้วนะคะ ที่สิบเอ็ดต่อแปดค่ะ
เสิร์ฟมาตัดมาลูกนี้เปิดมาได้ ยกขึ้นมาลูกนี้เตะมาบล็อกหลังโอ้โหยังได้อยู่ ยกขึ้นมาลูกนี้ยังไงเอ่ยเตะมาโอ้ยยกเดียวโอ
ติดบล็อกค่ะเมื่อกี้
ทหารพรานได้แต้ม
้ ย
เป็นแต้มให้กับทางทหารพรานค่ะโอ้โหโดดขึ้นบล็อกติดพอดีค่ะ
โอ้โหสุวิชาเตะลูกนี้ว่าสุดแล้วฮะติดบล็อกหลังของบอล
ใช่ค่ะพี่โอปอชิงวันนี้นะคะ
อะ บอลศิริศักดิ์
น่าจะเสร็จจากคู่นี้น่าจะได้พักยี่สิบนาทีค่ะแล้วก็ลงทำการชิงชนะเลิศกันต่อนะ
โอ้มีสั่งทหารแล้วนะแบบนี้
รอประกาศรายชื่อทีมชาติประเภทคู่เพิ่มในเดือนพฤษภาแล้ว
โอ้โห เอาละฮะกอง เสิร์ฟมาโดยอัศดินวงโยธาลูกนี้ยังเปิดมาได้โดยบอลมะขาม
ทั้งหมดที่แข่งกันมีทั้งหมดแปดทีมนะคะ
มะขามยกมาลูกนี้โอ้ย
ทหารพรานได้แต้ม
เป็นแต้มอีกแล้วค่ะทางทหารพรานนะคะหยอดเข้าไป
ลูกนี้ อะไรจะขนาดนั้นเสิร์ฟโดยดีดี เสิร์ฟมาหลังเท้าลูกนี้โอ้โห
ออก
ออกไป
อนุบาลสีได้แต้ม
เป็นตอนนี้แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบสามค่ะ
หยอกกันเล่น อ่ะ เสิร์ฟมาลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โห
ทหารพรานได้แต้ม
มันสีเชียงใหม่ตามตื้นขึ้นมา
สี่ต่อเก้าค่ะอีกแต้มเดียวเกมค่ะ
ลูกนี้บอลมะขามเสิร์ฟไปลูกนี้ออก
ออก อนุบาลสีได้แต้ม
ออกค่ะฝ่ายเสิร์ฟ
หรือเปล่า
สิบสี่
ค่ะ
สิบต่อสิบสี่
แต้มอยู่ที่สิบต่อสิบสี่
ยกขึ้นมาตัดมาลูกนี้โอ
ทหารพรานได้แต้มสิบห้า
้
เรียบร้อยค่ะ
สิบเกมสนามครับ
สิบห้าต่อสิบเกมค่ะ
สรุปผลการแข่งขันทหารพรานชนะสองต่อหนึ่งเซตนักกีฬาสลับมือ
สรุปผลการแข่งขันก็คือทางทีมทหารพรานได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาสองทีมด้วยครับ
โอ้โห